สวยแซ่บลุลาฟาดแต่ละลุคเผ็ดยิ่งกว่าพริกขี้หนูยกสวน หากพูดถึงนักร้องสาวเสียงหวานที่มีเอกลักษณ์คงไม่มีใครไม่รู้จัก หากเอ่ยชื่อถึงสาวลุลา เจ้าของเพลงฮิตติดหูมากมาย อาทิ ทะเลสีดำ จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ตุ๊กตาหน้ารถ ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจ เรื่องที่ขอ และอีกมากมายที่ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลง แต่บอกเลยค่ะว่า ลุลาไม่ได้มีดีแค่เสียงร้อง แต่ยังเป็นไอดอลของใครหลายๆคน รวมถึงเธอมีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งหากใครที่เป็นแฟนคลับหรือติดตามอินสตาแกรมของสาวลุลาก็คงจะรู้ดีว่า เธอเป็นสาวหมวยสุดแซ่บของวงการอีกคนก็ว่าได้ค่ะ เพราะด้วยสไตล์การแต่งตัวตั้งแต่หัวจดเท้า เรียกว่าแฟชั่นจัดเต็ม Mix and Match ได้ลงตัว จะเป็นสาวหวานสาวเท่หรือจะเซ็กซี่ก็ให้เลยเต็ม10ไม่หัก ยิ่งช่วงหลังบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่แค่ IG ไฟลุก แต่เป็นไฟไหม้ไปเลยค่ะ เพราะนับวันความฮอตประหลอดแตกยิ่งมีแต่เพิ่มขึ้น จะหยิบจับชุดไหนมาสวมใส่ ก็ดูดีอวด body เป๊ะปัง เข้ากับทรงผมสั้นสุดชิค ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ สวยแซ่บชนิดที่เรียกว่าแฟนๆ ต้องซูดปากกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสวยทั้งเผ็ดขนาดนี้ ส่วนเรื่องหัวใจจะมีหนุ่มคนไหนเข้ามาจับจองแล้วหรือยัง อันนี้ต้องให้เจ้าตัวออกมา confirm เองดีกว่าค่ะ